วันนี้เดี๋ยวจะพาไปจับสัตว์ Prime กันนะครับ ระดับ Prime เนี่ยจะสูงและแข็งแกร่งกว่าสัตว์ Eternal นะครับ พวก Eternal Alpha พวกเนี้ยครับจะต่ำกว่า Prime เพราะฉะนั้น Prime จะจับยากกว่า เอ๊ะอันนี้จริงจับง่ายกว่า ถ้าคนรู้เทคนิคอ่ะมาดูกัน ก่อนอื่นผมเจอเจ้านกตัวนี้ครับ ผมจะจับเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เป็น Elemental นะ Poison ก็ใช้แค่ Eternal Bola ธรรมดาแหละ ครับขว้างไปถ้าโดนนะทีเดียวก็น่าจะสลบแล้ว ไม่โดนครับบินอยู่ รอ landing ครับ รอจอดถ้าอย่างนี้จะ โอกาสที่จะ ขว้างโดน จอดแล้วจอดแล้ว นะครับเข้าไปก็ไกลนิดนึง ครับจะเห็นว่าขีดค่าสลบเนี่ยขึ้นพรวดพราดเลยทีเดียว แล้วก็สลบครับ อันนี้จับง่ายมาก เอาแค่ เนื้อน่องก็ได้นะครับ2ชิ้นนะ เนื้อน่อง2ชิ้น ผมก็จะใช้ ยาเทมนะครับ สีเขียวกับเนื้อน่อง กดยาเทมเข้าไปตัว E เข้าไปครับ อาหารรสพวด เขมือบเนื้อน่องเข้าไปตื่นเรียบร้อยครับ ตัวนี้จับง่ายมาก ตัวนี้จะใช้อาน พระเตนราดอนธรรมดาเลยนะครับ อานตัดป่าธรรมดา ใส่เข้าไปแล้วก็ขี่ได้ครับ อันนี้นะฮะ ความสามารถของ ตัวนี้ก็คือ เป็นพิษใช้จับสัตว์อื่นได้ และเราก็ยังสามารถที่จะ ยิงธนูหรือว่ายิงปืนบนหลังของนกปากแหลม ประเภทนี้ได้นะครับ แต่ว่านกประเภทนี้ไม่สามารถดำน้ำได้นะครับ ตัวที่ดำน้ำได้จะเป็นเอลฟาบาเตโนราดอนเป็นนกออกสีส้มๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามา craft ลูกธนูอาบยาพิษเป็นสุดยอดลูกธนูที่เอาไว้จับสัตว์ของ Eternal เลยนะครับ จับได้ทั้งสัตว์ Eternal ทั่วไปสัตว์ Prime นะครับ แค่ยิงยาสลบไปไม่กี่ดอก มันก็สามารถที่จะ ทำให้สัตว์ที่เรายิงนั้นสลบได้ในทันทีนะครับ ซึ่งมันก็คือลูกธนูตัวนี้นั่นเองนะครับ Eternal Prime Poison นะครับ สีม่วงๆนี่นะ ซึ่งการ craft ก็จะใช้ของ เยอะ craft ยากนะครับสำหรับคน craft ไม่เป็น แต่คลิปนี้จะมีคำตอบครับ คลิปนี้จะมี trick เด็ดๆให้ดูนะฮะ ซึ่งเรา craft ได้ในโต๊ะ Eternal Workbench นะครับ พิมพ์ว่า Prime นะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ลูกธนูสีม่วงๆนี้ ซึ่งอุปกรณ์ในการ craft ก็จะมี Green Crystal นะครับ Taming Poison ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราไปหา Green Crystal เยอะๆเนี่ยจากที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวผมพามาทำว่าจะเอามาจากที่ไหน Green Crystal เนี่ย มันจะได้ทุกคริสตัลเลยนะครับ พวกสีแดงสี ฟ้า สีส้ม สีเขียวนี่คือได้มาหมดเลยนะ ซึ่งการที่จะได้มาเนี่ยก็ไม่ยากด้วยนะครับก่อนอื่น เราจะ craft ไอ taming fruit ก่อน เขียวๆเนี่ยซึ่งเราจะต้องใช้ narcotic เยอะหน่อยนะครับเนี่ย ใช้ narcotic 50 ครับนอกนั้นก็หาง่ายๆเพราะพวก spoiled meat เบอร์รี่ขาวเบอร์รี่ดำนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมขี้เกียจเก็บเบอร์รี่ดำนะผมจะไปจับบอนโต้มาเลยเอามาฟาร์มเบอร์รี่กันก่อนนะครับ และแล้วผมก็มาเจอเจ้าตัวนี้ครับพอดีหาบอนโต้ไม่เจอนะฮะมาเจอ เบมอส บาชิโอเวล290นะครับความสามารถ เหมือนกันนะเหมือนกับบอนโต้นั่นแหละเอาอานบอนโต้มาใส่เลยก็ยังได้นะครับอันนี้ผมยิงลูกธนู prime เข้าไปนะครับ ลูก ผมคิดว่าน่าจะใช้ประมาณ 2-3 ลูกนะครับยิงให้โดนนะ เห็นไหมครับยิงอันนี้ยิง1ลูกก็ดีดขึ้นเยอะเลยครับค่าสลบ เจ้าตัวนี้กิน Eternal Berry นะครับผมเนี่ยหมากมะพร้าวนี่แหละ มันก็คือมะพร้าวบ้านเรานี่แหละครับ กิน2ลูกมันก็ตื่นแล้วครับเราไม่ต้องใส่ยาสลบเพิ่มเติมหรือยาเขียวเพิ่มเติมนะเพราะว่าถ้าเรายิงธนู prime แล้วเนี่ย ธนู prime มันจะช่วยลดอาหารของสัตว์นั้นด้วยนะครับได้มาละก็ฟาร์มเบอร์รี่ก่อนนะ เอาอานบนโตไว้แหละยัดใส่ไป นะครับ นี่ครับขี่ได้เลย อันนี้เป็นเกาะครับเกาะอมเพิ่มความแข็งแกร่ง ครับผมก็ฟาร์มแถวนี้แหละไปก่อน ได้มาแล้วครับได้มาผลไม้เบอร์รี่มาเยอะเลย พอได้มาแล้วผมก็ไม่รีรอครับเอามาใส่โต๊ะ craft นะครับผม ก็ craft narcotic ไปเลยนะครับ นี่ รัวๆครับ craft narcotic ไปอันนี้ก็จะเอา narcotic นะครับเอาเนื้อเน่านะเอามาใส่ในโต๊ะ Eternal Workbench เพื่อที่จะทำการ craft Taming Fruit สีเขียว Taming Fruit อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ขาดเบอร์รี่ดำแล้วก็ Spoiled Meat เบอร์รี่ดำกับเนื้อเน่าเดี๋ยวผมจะเอามาใส่เพิ่มเติมนะครับ เอามาจากโต๊ะนี่แหละครับอันนี้มัน craft ไว้เยอะละ เบอร์รี่ดำกับเนื้อเน่ามา ใส่เข้าไปครับแล้วก็กดตัว A ครับครับ O เลยครับผมครับรัวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มีแหลกไปนิดนึง โอเคฮะ โอ้ได้มาตั้ง55ขวดเลยครับ Taming Fruit นี่ ผมลองดู prime สิ ก็เอา taming fruit มาใส่ นี่ก็จะสามารถ craft ได้แล้ว ทีนี้ครับขาด green crystal ครับ นี่แหละคือทีเด็ดของคลิปนี้นะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่รับรองคุ้มแน่นอนนะ คนที่เข้ามาดูนะฮะ ไอ้ green crystal เนี่ย เราก็ใช้สัตว์ของเราไปฟาร์มนะครับ เอาสัตว์ เขาแนะนำเอากิกานะ กิกาก็จะไม่ยากนะครับ มันจะ ฟาร์มได้มาจะเป็นของพวก คริสตัลนะครับ ของเราเก็บมาหมดเลยครับ อย่าไปทิ้งนะ พวก pickaxe พวก pick พวกหอกที่ทำจากคริสตัล หรือว่า แม้กระทั่งพวก เสื้อผ้า พวกดาบเหล็กนะครับ เราเอามาหมดเลย เก็บมาหมดเลย บางคนไม่รู้ครับ ฟาร์มมาฟาร์มไปฟาร์มไปเยอะเกินไม่รู้จะทำอะไรก็ทิ้งนะครับ แต่คลิปนี้มีประโยชน์ทั้งหมดเลยครับผม อย่าไปทิ้ง นะ แล้วก็แนะนำให้เน้นสัตว์ที่มันเป็น Eternal นะครับ นี่ ถ้าเราฟาร์มอย่างเงี้ย มันได้คริสตัลได้แค่อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งเห็นไหมฮะเนี่ย ได้คริสตัลน้อยเนาะ แต่ว่าเราก็ฟาร์มไป ฟาร์มไปครับ เดี๋ยวผมมีเทคนิคบอก ฟาร์มมันไปก่อน นะ ฟาร์มเอาของก่อนนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ไอ้ที่มันเป็นกระดูกนะครับผม skeleton สัตว์ที่มันเป็นกระดูกเนี่ยมัน tame ไม่ได้ แล้วก็จะเป็นพวกเลเวล600 พวกนี้ สามารถที่จะเวลาเราฆ่ามันตายเนี่ย มันจะ spawn บอสออกมานะ เป็นพวก mini boss นะครับผม ซึ่งถ้ามันบอสแข็งแกร่ง มันอาจจะทำให้เราตายได้ในทันทีนะครับ อย่างถ้าเจอบอสนกยุง นี่ spawn บอสมาละ อันนี้ทำให้เราวิ่งอืดเลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่สู้เพราะว่าอันนี้ระดับ Eternal สู้ไม่ได้ครับ ต้องระดับ Indominus ระดับ Prime ครับ ระดับ Prime ไปก็ระดับ Indominus Indominus นี่จะสูงกว่า Prime นิดนึงนะครับผมจะเก่งกว่า Prime นิดนึง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เราเล่นด้วยนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราไม่สู้ถ้าเราออกห่างเนี่ยบอส mini boss เนี่ยมันจะหายไปนะครับ ที่มัน spawn ออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่สัตว์ skeleton ไม่ใช่สัตว์โครงกระดูกอย่างเดียวนะ ที่มัน spawn พวก mini boss ออกมา สัตว์ Prime ด้วยนะครับ สัตว์ที่มันประเภท Prime ถ้าเราฆ่ามันตายอ่ะมันจะ spawn มีโอกาสที่จะ spawn บอสออกมา แต่มันจะไม่ได้ spawn บอส ทุกครั้งนะครับ มันจะ spawn เป็นบางตัวเป็นบางครั้งนะครับ พอเราฟาร์มได้ระยะหนึ่งนะครับ ฟาร์มได้แล้วก็ จะมาดูตรงนี้นะฮะ เราต้อง craft เครื่องนี้มาก่อนนะครับ Industrial Grinder นะครับ เป็นเครื่องบดเครื่องย่อยนะฮะ อันนี้ผมใช้เป็นของ SS Industrial Grinder นะ หรือจะเป็นเครื่องบดเครื่องย่อยธรรมดาก็ได้นะครับ ของพวกนี้เราเอามานะครับ เห็นพวกผมย่อยมาปุ๊บได้เหล็กเยอะมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเผาเหล็กให้เหนื่อย ได้ของพวกไฮพวกของพวกนี้นะครับ ยิ่งเลเวลเยอะพวกเสื้อผ้าพวกนี้นะครับ พวกของที่เราย่อยก็จะได้เยอะนะ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ not grinder มันย่อยไม่ได้นะครับผม ที่มันเป็นกลมๆเล็กๆเกี่ยวกับบาทนะ ของพวกนี้เอามาย่อยให้หมด แต่ว่าของพวกเสื้อพวกกล่องนี้ที่ผมให้เก็บก็คือมันย่อยได้ แต่เราจะไม่ได้ คริสตัลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าของอะไรที่เราจะได้คริสตัลนะครับ อันนี้ผมจะกดย่อยให้ดูก่อน ครับก็กด อย่าลืมใส่น้ำมันนะเครื่องนี้ กด QR ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นการย่อยมาแล้วครับ ได้หาได้เหล็กได้ไม้มานะครับ ทีเนี้ยมาดูตรงนี้ครับ นี่ของที่เราจะได้คริสตัลได้จากพวกนี้ครับ พวกขวานของ Eternal นะ พวกขวานที่มันเป็นสีใสๆแบบนี้ครับ กดยิ่งเวลเยอะยิ่งได้เยอะนะครับ เห็นไหมอันนี้ 81 กดอีกทีนึงนะฮะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เห็นไหมต่างกันลิบลับ 300 400 300 กว่านะครับ 400 กว่าเนี่ยคริสตัลเขียว ครับ ของที่เราต้องการเยอะ ได้มาครบทุกสีเลยนะครับ มันมีหอกด้วยนะ มันมีอาวุธด้วย มีหอกมีดาบด้วยที่จะทำจากคริสตัลเราเก็บมาเลยนะ อย่าไปทิ้ง เราก็เอามาใส่โต๊ะ craft แล้วทีนี้ ทีนี้เราก็จะ craft ลูกธนู มหาปลัยของเรา นะครับไปเลยครับ กด มีอะไรเอากดตัว A อ่ะ craft อครับ ดูผมจะ craft ได้เท่าไหร่ craft ได้มาไม่กี่โลก็นี่มันขาด หอกอันนี้ก็ craft ได้นะครับเลยลูกธนูของตัวนี้ก็ craft ได้นะครับ เราก็ craft ตาม step มันเลยครับ เพราะเรารู้วิธีหาของแล้วมันก็ไม่ยากแล้วก็ craft ตาม step มันเลย นี่ตัวนี้นะครับ ต้อง craft มาก่อน craft มา craft มา แล้วก็อันนี้ก็ craft ได้เหมือนกันครับ ผมขาดของนิดนึงนะ ผมขอเอามารวบรวมกันก่อนแล้วกัน นี่ อันนี้ผมก็จะ craft ไปเลยครับ นี่ครับ เยอะมาก 60 กว่าลูก สัตว์ Prime ตัวหนึ่งก็2 3 3 2ลูก3ลูกก็ tame ได้แล้วอ่ะนี่เรา60 กว่าลูก อันนี้เข้าไปอีกครับผมเกินกี่ลูกละ100ลูก100ลูกสบายใจเฉิบแล้วครับ ให้เอาลูกตัวนี้นะ ลูกที่เขียนว่า Prime นะครับ Prime Poison อันอื่นไม่จำเป็นเลยครับผม อันอื่นเราเก็บไว้ craft ต่อนะ เอาลูก Prime นี่แหละจับได้แทบจะทุกสัตว์เลย นะครับ คราวนี้ นี่ครับเจอ Prime Mantis นะครับ เวล250 Prime Mantis ตัวนี้ ผมลืมไปว่าขี่ไอ Eternal Alpha มานี่มันยิงธนูบนหลังมันไม่ได้นะครับ แต่ไอตัวนี้มันมุดน้ำได้ ผมจะไปเปลี่ยนตัวนะเป็น Elemental Poison นะครับ เป็นนกพิษนี้เราสามารถยิงลูกธนูบนหลังสัตว์ได้ มาแล้วมาแล้วนะครับ กดลูกธนูก็เปิดขึ้นมา เรากด D กด A กดเลี้ยวนิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน ได้ตำแหน่งนะ นิ่งๆ แล้วก็ จ้วงเข้าไปครับ เอาพาดเป้า ไม่โดนครับ อยู่นิ่งๆที่อย่าเดิน อย่าเดิน เดี๋ยวนะครับผมหา นะ หาพิกัดก่อน ถ้าลงดินปุ๊บเนี่ย มันจะดีเทคเราเลยนะครับ อันนี้ก็โจมตีแรงนะ ผมลองปั่นดูค่าสลบไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นเลยครับ Prime เนี่ยต้องใช้ลูกธนู Prime ยิงเท่านั้น นะผมลองลงตรงนี้ก่อน เหยียบพื้นปุ๊บมันจะ detect ไหมเห็นไหมมันเจอเราเลยครับเหยียบพื้น ไม่ได้ไม่ได้ งั้นยิงอย่างนี้ 20,000เลยเหรอ โจมที่เรา20,000เลย ให้มันรู้ไปมันจะสักกี่นัด แต่ว่าตัวนี้ฟาร์มของได้ดีนะครับเนี่ย อ้าวโดนแล้ว1ลูกนะครับ1ลูกเท่าไหร่10 วิ 23,000โอ้โห ไม่เป็นไรนกเราสามารถบินกลางอากาศเพิ่มเลือดเองได้ด้วย คิดว่าถ้ายิงโดน2นัดก็น่าจะสลบแล้ว โดนไหมโดนไหม วิธีนี้เอาไป tame สัตว์อะไรก็ได้นะครับ มีน้องถามเข้ามาว่าจับไอ้นกยักษ์ไอ้ตัวนั้นยังไงนะครับ ไอ้ฮาวาอิอันน่ะ เหมือนกันครับขี่บนหลังนกแบบนี้แหละแล้วก็หน้าไม้ยิงครับ ล่วงครับล่วง นี่ เราอยู่บนฟ้าเราได้เปรียบล่วงแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาที่ลงจอดแป๊บหนึ่งอ๋ออยู่นี่ สรุปก็คือ Prime เนี่ยยิง2ลูกครับ เป็นไง ลูกธนูแบบนี้ ค่าอาหารก็ลดอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็เอาเนื้อ Prime ไปใส่นะ ครับ กด accept ได้ละ เดี๋ยวจะพาไป ดูความสามารถของน้องกันฮะ Prime นี่จะเป็นไง อันนี้น่าจะต้องใช้อ่านอัลฟานะฮะ อัลฟาแมนติสนะอ่านครับได้ในโต๊ะ Eternal นั่นแหละ ก็เอา นี่อ่านอัลฟานี้ใส่เข้าไป อันนี้จะอ่านธรรมดาใส่ไม่ได้นะครับเป็นระดับ Prime นะ แล้วผมจะใช้นี่ ค้อนวิเศษ นะครับ pickaxe วิเศษ แล้วก็ขาวิ่งเร็ว นี่ วิ่งปลื้ดเลยครับโอ้ วิ่งจะเบรกไม่อยู่อยู่ละ อันนี้ผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ เราไปตีหินตีเหล็กกัน ตีหินก็ได้ทุกอย่างเหมือนกับคน แต่ว่าน้ำหนักจะเยอะมากครับ น้ำหนักน้องเยอะมากโจมตีก็แรง นะ ดูดิ ผมเพิ่มนี่น้ำหนักนิดนึง นี่ ลองลงน้ำให้ดูนะครับ ลงน้ำยังว่ายน้ำช้าอยู่นะครับเป็นแมลงเนาะ ว่ายน้ำช้า แต่นี่คือใส่เท้า200แล้วนะใส่สปีด200แต่ว่าข้างบนบกนี้ ก็สุดยอดอยู่ หมี Eternal Fish Panda ไปดีกว่าครับ Fish Panda นี่ก็ อึดพออยู่สมควรอยู่ แต่ถ้าสู้กันจริงๆอ่ะผมก็ว่าไม่น่าจะสู้ Prime ตัวนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นระดับ Prime อ่ะต่อกรกับบอส ยังได้ต่อกรกับบอสนะ แต่เราต้องพกยาเพิ่มเลือดนิดนึง อ่ะ ผมก็ ฟาร์มมาสักพักละ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามันจะได้เยอะสักแค่ไหนนะครับ อันนี้ลองไปเป็นโจมตีสัตว์ 8,000 damage ใครอยากได้ DNA นะครับเนี่ย DNA มันจะหลุดเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะถ้าใช้ ไอ้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราตีแบบนี้นะ สัตว์ธรรมดาอย่างสัตว์ Eternal หรือสัตว์ธรรมดาเนี่ยมันจะหลุดเป็นกระเป๋าแต่ว่าถ้าบางสัตว์เนี่ยมันจะไม่มีเลยเราจะไม่ได้ DNA เลยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ทำยา ทำเนื้อ Prime เนื้ออะไรพวกเรานี่แหละ จำเป็นนะครับอย่าไปทิ้งนะ DNA หรือว่าหัวใจไดโนนะครับ ไอการไต่ภูเขาก็รู้สึกว่ามันจะไต่ดีกว่า ที่ตัวที่มันไม่ใช่ Prime นะ นี่ครับนี่ให้ดูน้ำหนักใกล้จะเต็มแล้วอันนี้ยังไม่เต็มเลยเนี่ย เต็มท้องครับเต็มท้องเลยดูดิเหล็ก โพลิเมอร์หิน ครบชุดครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ